สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับอัจจิกินจุ วันนี้จะพาไปทานอาหารตามสั่ง เป็นคอนเซปต์ที่สนุกที่สุดตั้งแต่เคยกินมานะคะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาจะมีคอนเซปต์ที่ว่าให้เราเลือกทานอาหารเป็นไซส์ยักษ์หรือไซส์มนุษย์ คราวนี้ก็มา create กันนะคะว่าตัวเองเนี่ยทานจุแค่ไหน ถ้าคิดว่าทานน้อยแนะนำให้สั่งเป็นไซส์มนุษย์เลยค่ะ แต่ว่าถ้าทานเยอะเนี่ยสั่งเป็นไซส์ยักษ์ก็สะใจดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจิจะสั่งเมนูอะไร เห็นไซส์มนุษย์แบบนี้นะคะ แต่เวลาสั่งอาหารเนี่ยไซส์ยักษ์เลยค่ะ นี่ก็เป็นเมนูอาหารที่อาจิ mix and match ขึ้นมานะคะ เป็นสปาเกตตี้ต้มยำไข่ดาว แล้วก็ข้าวราดพะแนงหมูไข่ดาว ส่วนใครที่คิดเมนูไม่ออกหรือว่าไม่รู้ว่าจะสั่งอะไร ทางร้านก็ยังมีตัวช่วย ก็แค่กดเข้าไปสุ่มเมนูได้ที่หน้า www.eatyoyak.com ทางร้านก็จะช่วย combination อาหารพร้อมด้วยราคามาให้ด้วย เช่น ข้าวผัดแกงเขียวหวานไส้กรอก ผัดบุ้งไก่ทอด กุ้งไส้กรอกกุนเชียงทอด อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะ mix and match อาหารยังไง ก็ลองไปเลือกดูนะคะ ตอนนี้ไซส์ที่อาจิทานเนี่ยก็คงจะจานละ1กิโลได้ จากการสัมผัสแล้ว 2จานนี้ก็คิดว่าน่าจะทานเข้าไปสัก2กิโล เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหมดหรือเปล่า สาวมนุษย์กินไซส์ยักษ์ ส่วนเมนูที่อาจิสั่งเป็นข้าวราดพะแนงหมูไข่ดาวเนี่ย ก็อาจจะ mix ในการใส่กุนเชียงเพิ่ม ใส่หมูสับหมูชิ้นก็อยู่ที่เราเลือกเลยนะ อย่างสปาเกตตี้นี่ก็เหมือนกัน เพราะอาจิจะเพิ่มไส้กรอกเข้ามาด้วย และแล้วก็หมดสักทีนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าสาวมินิแบบนี้จะทานจุขนาดนี้นะคะ อิ่มเต็มที่เลย เจอกันคลิปหน้านะคะว่าจิกินจุจะพาไปทานอะไร บ๊ายบาย